ว่างจัดมาอ่านวิกิพีเดียนะครับผม Overseas Chinese ผมไม่ไม่มีความรู้นะเนี่ยภาษาจีนเจอไม่มีความรู้อ่านไม่เป็นแต่เจอให้มันหมดอ่ะไม่มีความรู้นะพูดพูดจีนไม่ได้นะอ่านตามๆชาวจีนโพ้นทะเล หมายถึงประชาชนชาวจีนที่เกิดหรือมีเชื้อสายเป็นคนจีน ผู้ที่อาศัยอยู่นอก จีนแผ่นดินใหญ่ ฮ่องกง มาเก๊า และไต้หวัน ประชาชนทั้งหมด ห้าสิบ ล้านคน ภูมิภาคที่มี ที่มีประชากรอย่างมาก อันดับที่หนึ่ง ประเทศไทย เก้าล้านสามแสนคน รวมถึงบรรพบุรุษ อันดับที่สอง มาเลเซีย หกล้านแปดแสนสี่หมื่นคน อันดับที่สาม สหรัฐอเมริกา สี่ล้านหนึ่งเอ้ยทำไมมันละเอียดจังวะ สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสาม โอ้โห มันละเอียดเป็นแบบหลักหน่วยเลยอะ อันดับที่ห้า สิงคโปร์ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีแค่ อันนี้นับแค่อ่า นับแค่อะไรวะ นับแค่บรรพบุรุษเท่านั้น โอเคนะ ในผมเข้าใจถูกไม่รู้นะ เออ คอมเมนต์ได้ โง่โง่ เออ โง่โง่ อ่านจีนนี่เป็นเรื่องจะมาอ่าน คอมเมนต์ได้ครับ เต็มที่ เต็มที่เลย เป็นมีมเฉยๆนะ ไม่มีอะไร อันดับที่หก แคนาดา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน อันดับที่เจ็ด ประเทศเมียนมา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยคน อันดับที่แปด ฟิลิปปินส์ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นคน อันดับที่เก้า ออสเตรเลีย หนึ่งล้านสองแสน อุ๊ย นี่มันละเอียดจังวะ ทำไมประเทศคอมมอนเวลธ์มันละเอียดอย่างเงี้ย เฮ้ย เซาท์เกาหลีก็ละเอียดนะ เวียดนามก็ละเอียด ออสเตรเลีย หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามคน อันดับเท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันดับที่สิบ ประเทศเกาหลีใต้ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าร้อยหกสิบหกคน อันดับที่สิบเอ็ด ญี่ปุ่น เก้าแสนสองหมื่นสองพันคน อันดับที่สิบสอง เวียดนาม เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบหกคน อันดับที่สิบสาม ฝรั่งเศส หกแสน ถึง เจ็ดแสน คน อันดับที่แปด เอ้ย อันดับที่สิบแปด สหราชอาณาจักร สี่หมื่นสี่แสนหกหมื่นหกพัน คน อันดับที่สิบเก้า เม็กซิโก สี่แสนแปดหมื่น คน ราวๆ หนึ่งจุดเก้า ล้านคน เป็นชาว ราวๆ หนึ่งจุดเก้า ล้านชาวเม็กซิกัน เป็นบรรพ อ๋อ เป็น descent นี่คือ เรียกว่าอะไร เป็นลูกหลานคนจีนนะครับผม ใช่ไหม Chinese descent นี่ลูกหลานคนจีนใช่ไหมเดี๋ยว search ก่อน Meaning ลูกหลานคนจีนใช่ไหม โคตร เออ โคตรเง่ามันจากจีน มีโคตรเง่าเป็นคนจีน นี่ อ่า เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอเค อ้าว สิบหกเองเหรอ แล้วกูไปสิบแปดเลยว่าเมื่อกี้ เอ้า ไม่เป็นไร อันดับที่สิบหก เวเนซุเอลา สี่แสนคน อันดับที่สิบเจ็ด เปรู สามแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ฮะ อีก <laughs> มันเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบ อันดับที่สิบแปด บราซิล สามแสนหกหมื่น คน Japan มัน South Korea สิบใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด โอเค อันดับที่สิบเก้า อิตาลี สามแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คน อันดับที่ยี่สิบ เซาท์แอฟริกา แอฟริกาใต้ สามแสน ถึงสี่แสน คน อันดับที่ยี่สิบเอ็ด คาซัคสถาน สองแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเก้า คน อีกเท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากจะ มันก็ลืมอ่ะ สมองมันเบลอ มันลืมมาห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบเอ็ดเนาะ ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด โอเค คาซัคสถาน ยี่สิบเอ็ด แล้ว อันดับที่ยี่สิบสอง นิวซีแลนด์ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อย คน อันดับที่ยี่สิบสาม สเปน สองแสน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คน อันดับที่ยี่สิบสี่ เยอะโอ้โห ก็จะจะหมดแล้ว อันดับที่ยี่สิบสี่ เยอรมนี สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คน อันดับที่ยี่สิบสอง อาร์เจนตินา สองแสน คน ลูกขำทำไมวะ ยี่สิบห้า เออ แล้วกูจะขำทำไมวะ มันเป็น <laughs> ดูมีมมากเลย มัน นั่งอ่านโง่ๆเนี่ยนะครับ มันว่างอ่ะ งานก็มีต้องทำ ทำไมทำมานั่งอ่านวิกิ อันดับที่ยี่สิบหก ลาว หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน อันดับที่ยี่สิบเจ็ด อินเดีย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน คน อันดับที่ ฮะ เอ้ย ไม่เป็นไร ไม่ต้อง <laughs> อ่า หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อันดับที่ยี่สิบแปด อ่า อาหรับเอมิเรตส์ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน อันดับที่ยี่สิบเก้า ปานามา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน อันดับที่สามสิบ บังกลาเทศ เก้าหมื่นสามพัน คน อันดับที่สามสิบเอ็ด แซมเบีย แปดหมื่น คน อันดับสุดท้าย มาดากัสการ์ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน ภาษาไม่ต้องพูดเนาะ ฮกเกี้ยน หรือฮกเคียน ในภาษาฮกเกี้ยน ใช่ป่ะ อันนี้คือภาษาว่าฮกเกี้ยน อ่าโอเค เป็น Southern Min Language ไม่รู้ ไม่รู้ หมายถึง อ่า ประชาชน หมายถึง <laughs> คนที่เป็นพลเมืองจีน อาศัยอยู่ภายนอก ภายนอก อ่า People Republic of China หรือ Republic of China ประเทศไต้หวัน ในขณะที่สิ้นสุดศตวรรษที่ ศตวรรษที่สิบเก้า ราชวงศ์ชิงของประเทศจีน ได้ตระหนักเห็นว่าชาวจีนโพ้นทะเล จะเป็นกำลัง และเป็นแหล่งของการลงทุนจากต่างชาติ และเป็นสะพานสู่ความรู้โพ้นทะเล ดังนั้น จึงได้เริ่ม บัญญัติคำศัพท์ฮกเกี้ยน ชิงซูกุ๊ก ใช่ป่าวะ ได้อธิบายฮกเกี้ยนในความหมายภาษาอังกฤษ ว่าชาวจีนอพยพ และ เขียน อ่าและอธิบายความหมาย เพื่อใช้ในการแพร่กระจาย เคยเดี๋ยว used to นี่เคยใช่ เคยแพร่กระจาย เสริม เสริมและคงอยู่ ให้เห็น ให้เห็นสภาพความเป็นชาวจีน โดยทั้งสอง พี อาร์ ซี People Republic of China หรือ Republic of China ความหมายอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันแบบไม่เป็นทางการ ไฮกัว หมายถึงชาวจีนโพ้นทะเลที่กลับมา และอะไร กุยเขวียนเขวียนจวน กุยเขวียนกุยขวาวขวาวจวน Today returning relative อ๋อ หมายถึงญาติที่กลับมา อ๋อ อะไรวะงงว่ะ อย่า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 ซีเรียสนะครับ คือถ้าถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องดูนะผมแบบอยากจะเปิดหาอะไรคุย คุยกับเพื่อนใน Podcast ไหมเดี๋ยวมาอ่านวิกิใน Podcast แล้วเออเป็นคอนเทนต์ช่องนะครับ ไม่ไม่รู้ เออมันก็งั้นมันก็เหมือนนี่ดิ เรียกว่าอะไรวะ มันก็เหมือนยุคนี้ที่แบบ reaction เลยใช่ไหมเราอ่านวิกิก็เรา react นะครับ ถูกต้องไหมแต่มันถือว่าเราเพิ่มมูลค่าไหมเป็น fair use ถือว่าเป็น fair use ไหมวิกิถือว่าเป็น fair use ไหมเป็นแหล่งข้อมูลเป็นเป็นฟรีอ่าฟรี encyclopedia เนี่ยถ้าผมเอาวิกิมาอ่านอ่านอ่านมันทุกคลิปเลยทำไง แล้วผมก็ได้เงินแล้วผมก็รวยเงี้ยเหรอแน่นอนคลิปนี้ไม่ตัดนะ ใครมาเจอส่วนนี้ก็ชกอ่าอ่าพิมพ์ว่าประชาชนชาวจีน เว้นวรรคด้วยนะเว้นวรรค เว้นวรรคด้วยนะครับ เออประชาชนชาวจีนในช่องคอมเมนต์นะครับ ใครใครที่ฟังอยู่แล้วก็ทำการบ้านหรืออะไรอย่างนี้ บอกคอมเมนต์มาด้วยว่าเออทำอะไรอยู่อะไรเออเอาเถอะอาจจะไม่แคร์ไม่มีคนสนใจนะครับ ไม่เป็นไร อ่านต่อไป หัวยี่ ขอโทษด้วยนะ คนจีนก็ไอ้คนจีนมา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 ด่าผมได้นะครับ ผมแนะนำให้ด่า เพราะว่ามึงไม่รู้ภาษาจีน มึงยังอยากจะอ่านนะครับ ก็ก็พยายามแต่ว่าเอาเถอะด่าครับ ผมแนะนำให้ด่านะครับ ผมเต็มที่ หมายถึง หมายถึงผู้คนที่มีเง่าชาวจีน เอ้ยที่เอ้ยเง่ามันยะแรงไหมเปล่าวะ เง่ามันคำแรงปะมีโคตรเง่าเป็นโคตรของ Origin ที่มีบรรพบุรุษเป็นชาวจีนอาศัยอยู่นอกประเทศจีน โดยไม่สนความเป็นพลเมือง อีกคำหนึ่งที่ถูกใช้บ่อยๆก็คือไหไหวหัวเหริน กัวเหรินกัวเหรินเออกัวเหรินใช่ไหมไหไหวกัวเหริน หรือหัวเหรินอ่าโอเค ในแมนดาริน จะถูกใช้บ่อยๆโดยรัฐบาลของ People Republic of China หรือว่าประเทศจีนนะครับ เพื่อกล่าวถึงประชาชนที่มีเชื้อสายจีน ผู้ที่อาศัยอยู่นอก People Republic of China หรือจีนแผ่นดินใหญ่ โดยไม่สนความเป็นพลเมือง ซึ่งพวกเขาสามารถเป็นประชาเป็นประชาชนของประเทศนอกประเทศจีนได้โดยธรรมชาติ ชาวจีนโพ้นทะเล ผู้ที่มี มันว่างอะงานมีนะครับแต่ไม่ทำนะผมมาอ่านวิกิแล้วก็ลงคงลงช่อง LegendSword แหละนะครับผม คนก็อัพคลิปไปก็ไม่มีใครดูอยู่แล้วนะก็อัพไปแล้วกันอัพ shitpost เลย shitpost นะครับ ชาวจีนโพ้นทะเลผู้ที่มีเชื้อสายคนจีนฮั่น อย่างเช่นแคนโทนีสฮกกิ๋วฮกเกี้ยนฮักกะฮักกา what the fuck ฮักกาฮักกาฮั่นฮักกาจีน คือกลุ่มจีนย่อยฮั่นโอเคแปลมั่วนะครับแปลเมาเหลือเกิน หมายถึงหมายก็จะหมายความตัวเองว่าท่านท่านเกริ่น what the fuck ผมไม่ใช่ชาวจีนผมขอโทษอ่าสะกดว่าตงหยาน <laughs> ตงย่านในแคนโทนีสตัวตังพีโพ refer to อ๋อทั่งอ๋อทั่งไดนาสตี้ทงหยินอินฮักก้านฮักก้านอะไรวะมันฮักก้านตรงไหนวะผมให้มันออกเสียงให้ฟังได้ไหมเนี่ยฮักก้านเพมีเดียฮักก้านสปีกเกอร์ฮักก้านฮักก้านผมไม่อยากเข้าไอ้นี่เลยวะ translate เลยวะขี้เกียจวะเออตังพีโพทั่งราชวงศ์ทั่งจีนเมื่อตอนที่กำลังครอง China proper เหรอมันมีเป็นความหมายว่า proper China proper หรือจีนในหรือสิบแปดจังหวัดแปดมณฑลเออใช้มณฑลดีกว่าเพราะสมัยนู้นเนาะไม่มีจังหวัดจังหวัดหรอก colloquial โอ้โหคำศัพท์ colloquial Colloquial ใช้ใน familiar not formal อ๋อ เป็น informal อ่า ใช่ informal ครับ โอเค ใช้คำศัพท์พื้นบ้าน จะหมายถึงชาวจีนที่ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพียงน้อยนิด เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษ ที่บรรพบุรุษราชวงศ์ อย่างเช่น ในปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ ตอนต้น เมื่อร้านค้าของคนจีนเปิดที่ ซาคราเมนโตสตรีท ในซานฟรานซิสโก แคลิฟอร์เนีย ในสหรัฐอเมริกา ชาวจีนอพยพ ส่วนใหญ่แล้วจะมาจาก Pearl River Delta West of Canton เรียกว่า ถนนคนทั่ง ถูกไหม ถนนคนทั่ง เออ ถ้าผม search เขตปกครองพิเศษ พัทยา แต่ว่าเป็นแบบวิกิฝรั่งมีป่าวะ เออ นี่เดี๋ยว search ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเห็นไอ้นี่หมด เฮ้ย เออ อันนี้อาจจะเอามาทำเป็น อ่า เออ ภาคสองดีกว่า ทำแบบอย่างนี้ เป็น Podcast ที่ เอ่อ แบบว่าชาวต่างชาติ เอ้ย อันนี้ article นี่แปลจากไทยป่าวะ อันนี้ใครเขียนก่อน เดี๋ยวดูก่อนดิ โอ้โห โคตรสั้นเลยนะครับ สั้น สั้นมาก ดู ดู อ่า คนเขียนว่า เอ้ย จะมีประวัติ เอ้ย ไม่สั้นแล้ว มีประวัติ มี time zone มี โอ้ย อันนี้คือคนไทยเขียนหรือใครฝรั่งเขียนวะ ทอล์ก ฝรั่งเขียนหรือไทยเขียนวะเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นของไทย What the fuck เมื่อกี้เห็น ดับเบิลยู ที เอฟ โอเค พัทยา เป็นเมืองในประเทศไทย ที่อยู่ชายฝั่งตะวันออกของอ่าวไทย เออ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงเทพ ใช่ป่าวะ เออ within อยู่ในแต่ไม่ใช่ส่วนของบางละมุง บางละมุง อ่า บางละมุงใช่ไหมอันนี้ บางละมุง เออ แต่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของบางละมุง เขตบางละมุง ในจังหวัดชลบุรี เมืองพัทยา หรือพัทยาซิตี้ เป็นเมืองที่ปกครองตนเอง โดยครอบคลุมตำบลหนองปรือ นาเกลือ และส่วนของหาดใหญ่หวยใหญ่ หนองพาไหล หนองพาไหล what the fuck หนองพาไหลวะ อะไรหนองพาไหลวะ คุณ คุณหมายถึงอะไร อ๋อ หนองปลาไหล อืม หัวใหญ่ ห้วยใหญ่ <laughs> ห้วย ห้วยใหญ่ อ่า ห้วยใหญ่อะ เออ ห้วยใหญ่ อุ้ย แม่นว่ะ นะครับ เมืองนี้ อยู่ในเขตอุตสาหกรรม Seaboard Eastern Seaboard ตะวันออกใช่ไหม อุตสาหกรรมติดทะเลตะวันออกอ่ะนี่ผมแปลอย่างนี้นะ ไม่รู้ถูกไหมลองกดไปดูใช่ไหมติดทะเลตะวันออกใช่ไหม With play key on Thai Economy Center for High Value Good Seaboard นี่มันติดทะเลเปล่าวะใช่ไหม เดี๋ยวขอลอง define นี่ Seaboard ติดทะเล Region นี่ไง bordering the sea เห็นไหมโอ้โหติดโอ้โหเก่งว่ะ เก่งจัดนะครับ โคตรเก่งเลย เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมติดทะเล โซนติดทะเลตะวันออก ควบคู่ไปกับศรีราชา และแหลมฉบัง และชลบุรี และพัทยา อยู่ศูนย์กลางของ เป็นจุดศูนย์กลางของพัทยาชลบุรี เมโทรโพลิทัน มันแปลเป็นไทยแบบรู้ยังไงวะ เมโทร ชุมชนเมืองเหรอ ใช่ไหม ชุมชนเมืองปะ แปลเป็นไทยนะ มหานคร โอ้ โอเค พัทยา เป็นจุดศูนย์กลางของพัทยาชลบุรี มหานคร และเป็น คอนอเบ conurbation in ชลบุรี ติ่งเหรอ อันนี้ผม อันนี้ผมเดานะ เดาเอา เป็นส่วนหนึ่ง เป็นติ่งหนึ่ง Conurbation now Conurbation เป็น aggregation of build up urban community อ๋อ กำลังพัฒนาขึ้นใช่ไหม กำลังพัฒนา กำลังสร้าง ว่างั้นเถอะ community ชุมชน urban นี่มันเป็นชุมชนเมืองใช่ไหมเออ เป็นเมือง urban sprawl urban sprawl นี่คือการขยายชุมชนเมืองถูกต้องปะโอ้โห มันเก่งจริงเว้ย ไม่ได้ยังไม่ได้ดูรู้รู้ทุกอย่างนะครับ การขยายชุมชนเมืองเนาะ unplanned disorganized growth of housing นี่ไง การขยายชุมชนเมืองจริงด้วยนะครับ แล้วก็ urban community urban มันจะมี rural urban แล้วก็ remote ใช่ไหม remote คือที่ห่างไกล rural คือเป็นแบบมีมีบ้านบ้างนะเป็นแบบชุมชนเล็กๆ กระจายตัวกัน แต่ urban นี่มันเหมือนชุมชนแออัดอะใช่ไหมใช่ชุมชนแออัดปะเนี่ย conurbia บ้างอะไรบ้าง conurbation การขยายตัวของ อืม จังหวัดชลบุรี ที่มีประชากรเกือบเกือบหนึ่งล้านคน โอเค Sanctuary of Truth เฮ้ย ชื่อนี้มีในไทยด้วยวะ ปราสาทสัจธรรม โอ้โห Sanctuary of Truth Sanctuary นะครับผม Oh my god Sanctuary of Truth เฉียดเค แค่ฝรั่งชื่อฝรั่งนั่นก็เท่แล้วนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันคนดูมันทำการบ้านก็รำคาญนะครับ โชคดีคนดูจบนี่คือมึงเก่งมากนะมึงฟัง คนแปลกหน้านะครับ พูด พูดวิกินะครับผมแบบ นับถือเลยนะ ถ้าคุณฟังจบนะ คุณนี่มันคุณนี่ attention span นี่ คุณไปฟังใครก็ได้ คุณฟังอ่า คุณอาจจะฟัง แบบอาจารย์น่าเบื่อกูว่ามึงไม่หลับ มึงไม่เคยหลับในคลาสแน่ ถ้ามึงแบบฟังกูจนจบ แล้วไม่ออกก่อนนะหรือว่าไม่ปิด ไม่ลดเสียงไม่หลี ไม่ ถ้ามึงฟังแบบฟังอย่างเดียว เพื่อเอาความรู้แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กูนับถือเลยสัตว์ กูนับถือเลยนะ บอกตรงถ้ามึง ถ้ามึงฟังกูแบบ ฟังแบบจดจ่อจริงๆอ่ะ กูนับถือนะครับผม จะไปแล้วนะครับก็แค่นี้แหละ ไม่ไม่ต้องตัดแล้วขี้เกียจตัดนะครับแบบพูด Podcast เหมือน Podcast นะครับผม ถึงแม้จะ มาตามเทรนด์ไม่ทันซะหน่อย เพราะ creator content creator ส่วนใหญ่เขาก็ เขาเรียกว่าอะไร เวลาดังๆเขาจะเปิด Podcast ใช่ไหมมันไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องอะไรเลยเหมือนไลฟ์อะนะครับผม พูด ก็พูดพูดไปเรื่อยๆนะครับ ก็พูดแบบใน Podcast เรื่อยๆเชิญแขกรับเชิญมาบ้างอะไรบ้างมาแลกเปลี่ยนความรู้ นะครับผมไม่ต้องตัดต่อนะครับ ดีเหมือนกันนะครับผม ช่องผมก็มี <laughs> มีอะไรไม่มีใครดูหรอกเชื่อ แบบประมาณสัปดาห์แรกอะไม่ถึงสิบคนอะกูเชื่อเลยไม่ไม่ถึงห้าอะไอ้สัตว์มันแบบ นะพูดหยาบไปแล้วเอาเอาไม่ตัดแล้วไม่ตัดผมจะพยายามไม่พูดหยาบนะบางทีคนไม่ชอบพูดหยาบนะครับผม ผมก็โตๆแล้วนะแบบพูดหยาบไปมัน ก็ไม่ดีนะครับมันรู้สึกว่าคันปากนะครับมัน ขมอ่ะพูดหยาบก็ขมปากนะครับผม ก็จะปราสาทสัจธรรมนี่มันชื่อเท่จริงๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคนที่ดูก็ จะไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะผมอาจจะทำอย่างเงี้ยเพราะมัน entertain ดีแล้วมันมันตลกดีมัน มันไม่มันไม่มีอะไรทำมันว่างมากจนต้องมาอ่านแบบวิกิพีเดียเอออ่านชาวจีนมาจนถึงประเทศพัทยานะประเทศพัทยา What the fuck was that dude? What what, what I'm trying to say um um Pattaya is my country. Yeah, Pattaya is my country. You you not come to Thailand, you come to Pattaya, okay? Yeah, that's that's about it, dude. See ya.